สวัสดีค่ะ วันนี้นารีจะมานำเสนอนิยายเสียงเรื่อง ผจญป่าอาถรรพ์ดงพญาไฟตอนที่หนึ่ง ประพันธ์โดยอาจารย์ลับแล ดวงตะวันเคลื่อนต่ำจากแนวไพรไปมากแล้ว ความร้อนแรงบางเบาทุเลาลง สายลมของช่วงต้นฤดูหนาวพัดแผ่วเบา กระไอเย็นอบอวล ยิ่งยามนี้ชาวคณะเดินทางอยู่บนแพ ซึ่งกำลังถ่อไปตามลำน้ำ มุ่งหน้าขึ้นเหนือ จุดหมายคือสันเขาใหญ่ที่ขวางกั้นอยู่ตรงหน้า มวลความเย็นจากลำน้ำ จึงยิ่งทำให้อากาศหนาวเย็นกว่าปกติ แพลำนั้นมีผู้โดยสารมาเจ็ดคน ประกอบไปด้วย พรานหมอกผู้นำทาง เป็นคนหนุ่มวัยประมาณสี่สิบต้นๆ เป็นที่รู้จักในวงนายพราน ว่าเขาชำนาญป่าเป็นอย่างดี พรานหมอกมีผู้ติดตามอายุอ่อนกว่าเขาประมาณ สี่ห้า ปีอยู่สองคน คือขุนและผา สองคนนี้เรียกได้ว่าเป็นมือซ้ายมือขวาของพรานหมอกเลยก็ว่าได้ อีกสี่คนเป็นกลุ่มนายจ้างของพรานหมอก คนแรกผู้จ้างงาน มียศในกรมทหารยศพันเอก ชื่อว่าผู้พันชาลี ผู้ติดตามสองคน คือร้อยโทสมจิตและร้อยโทศิลป์ อีกคนคือกำนันมั่น ทั้งหมดมีจุดหมายคือถ้ำประกายดาว กลางดงพญาไฟ ผืนป่าที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ แรกเริ่มเดิมทีผู้พันชาลี ได้ลายแทงจากคนสนิท ระบุเป็นเส้นทางมุ่งสู่ดงพญาไฟ หรือเปลี่ยนเป็นดงพญาเย็นในเวลาต่อมาว่า กลางขุนเขาใหญ่อันตรายมากมี มีถ้ำแห่งหนึ่งชื่อว่าถ้ำประกายดาว เป็นที่เก็บสมบัติของชาวกรุงเก่า ในคราวอพยพย้ายถิ่น ช่วงสงครามเสียกรุงครั้งที่สอง ขุนเขาที่ชื่อว่าดงพญาไฟ คือหนึ่งในเส้นทางหลบหลีกของคณะคนกลุ่มนั้น มีเจ้านายจากกรุงเก่าเป็นผู้นำ หมายจะไปหลบภัยสงคราม ที่เมืองเพชรบูรณ์ หรือล้านช้างหลวงพระบางก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ แต่ด้วยระหว่างทางที่หลบเลี่ยงภัยสงครามนั้น กลับพบกับข้าศึกจนเตลิดเข้าดงพญาไฟ แต่ด้วยภัยแห่งผืนป่ามากมาย คนกลุ่มนี้จึงเลือกที่จะเก็บสมบัติเอาไว้ในถ้ำประกายดาว เสมือนฝากเอาไว้จนกว่าเหตุการณ์บ้านเมืองจะสงบ จึงจะกลับไปเอาสมบัติ แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็สุดจะรู้ ชาวคณะกลุ่มนั้นกลับไม่สามารถเข้าไปเอาสมบัติได้อีก คนในกลุ่มได้สร้างลายแทงขึ้น จนสืบทอดมายังรุ่นลูกรุ่นหลาน หมายใจให้กลับไปเอาสมบัติคืนสู่วงตระกูล หลายปีก่อน ผู้พันชาลีได้ลายแทงนั้นจากลูกน้องที่นำมาขายให้แก่เขา และยืนยันว่าเป็นลายแทงโบราณของตระกูล แต่ด้วยกำลังทรัพย์และความสามารถคงไม่อาจเข้าไปถึงถ้ำประกายดาวได้ ต่อมาเพียงไม่กี่เดือน ลูกน้องคนนั้นกลับกระทำอัดวินิบาตกรรมละทิ้งหน้าที่ไปเสียดื้อๆ กว่าที่ผู้พันชาลีจะตกลงปรงใจชักชวนคนรู้จักและติดต่อกับกำนันมั่น เพื่อเดินทางเข้าสู่ดงพญาไฟก็ผ่านไปหลายปี แม้จะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเรื่องลายแทง แต่ด้วยความชื่นชอบในการท่องป่าธรรมชาติ ผู้พันชาลีจึงติดต่อกับพรานหมอก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพรานประจำตัว ชักชวนให้เดินทางกันมาในวันนี้ เส้นทางแรกตามลายแทง คือล่องแพไปตามลำน้ำ จุดมุ่งหมาย คือโป่งดินดาน แต่ระหว่างทางในลายแทงบอกว่า ให้ระวังผีเงือก ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำตรงวังน้ำ ใกล้กับโค้งมรณะ อีกไกลไหม กว่าจะถึงโค้งมรณะในลายแทง ผู้พันชาลีถามพรานหมอก ที่ยืนอยู่ทางตอนหน้าของแพ ซึ่งบรรทุกผู้โดยสารและสัมภาระ โดยมีพานขุนและพานผาทอแพอยู่ทางหลังของแพลำนั้น พรานหมอกมองสำรวจไปโดยรอบของภูมิประเทศ เห็นทิวเขาสูงชัน ถัดลงมาเป็นตลิ่งอันมีป่าต้นไม้ขึ้นรกทึบ โค้งมรณะมีสัญลักษณ์เป็นต้นตะเคียนใหญ่สามต้น แต่ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาหลายร้อยปี ตะเคียนต้นนั้นคงหักโค่น หรือไม่ก็มีต้นอื่นมาแทนที่จนหมดแล้ว โค้งมรณะมีจุดสังเกตอีกอย่าง คือผาชันที่ขนาบลำน้ำทั้งสองด้าน แต่ด้วยเส้นทางที่ผ่านมา จุดสังเกตที่ว่ายังไม่พบ พรานหมอกจึงหันมาตอบผู้เป็นนายจ้าง ยังตอบไม่ได้ครับผู้พัน ผมยังไม่เห็นหน้าผาสีแดงเลย นี่ก็เย็นมากแล้ว เราลงพักแถวนี้ก่อนพอจะได้ไหม เดินทางไปอีกกลัวว่าจะค่ำกลางทาง แล้วหาที่พักได้ยาก ผมก็เห็นควรครับ พรานผู้ชำนาญการเดินป่าบอก ก่อนจะหันไปบอกสองพรานผู้ติดตาม ให้พาแพเลาะขึ้นฝั่งน้ำ ไม้ยืนต้นสูงใหญ่ ป่ายังรกทึบเพราะไร้คนเข้ามาถึง แต่ถึงจะเข้ามาลึกขนาดนี้ ก็ใช่ว่าจะแผ้วถางจนทำลายระบบนิเวศได้ นั่นเพราะเขตอุทยานมีผู้ดูแลอย่างชัดเจน จึงไม่อาจล่วงล้ำเข้ามา นอกจากได้รับอนุญาตเช่นเดียวกับผู้พันชาลีในเวลานี้ แพเลาะเลียบไปตามลำน้ำ แล้วถ่อเข้าประชิดตลิ่งที่เพียงพอจะเป็นท่าน้ำให้จอดแพได้ พรานหมอกกระโดดลงก่อนเพื่อน แล้วสำรวจบริเวณโดยรอบ ก่อนจะให้ชาวคณะขนสัมภาระลงจากแพตามลงมา พรานขุนและพรานผา โยงแพมัดติดกับต้นไม้ ด้วยเพราะจะต้องใช้ต่อในวันรุ่งขึ้น จนกว่าจะถึงโป่งดินดาน และเดินทางกลับออกจากป่าอย่างปลอดภัย พวกเขาจำเป็นที่จะใช้เส้นทางนี้ เพราะถือว่าใกล้กับจุดจอดรถมากที่สุด ทั้งหมดขึ้นจากแพ มุ่งตรงไปยังลานที่เพียงพอต่อการปลงสัมภาระ พรานหมอกออกไปสำรวจบริเวณโดยรอบ โดยให้พรานขุนและพรานผาจัดหาฟืนมาก่อไฟ และหุงหาอาหารในการรับประทานอาหารเย็นวันนั้น ป่าใหญ่ยังคงซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดของกระไอความหนาว นี่แค่เริ่มต้นฤดูกาล ฝนยังไม่ซาเม็ดดีด้วยซ้ำ อากาศในป่าเช่นนี้กลับเย็นมากกว่าในเมืองหลายสิบเท่า แมลงไพรขับขานบทเพลงอันไพเราะ นายจ้างทั้งสี่นั่งล้อมวงพูดคุยกันถึงเส้นทางต่อไปข้างหน้า ระหว่างนั้นสองพรานตะเตรียมข้าวของจนเรียบร้อย พรานหมอกจึงกลับมาพร้อมกับสีหน้าเรียบเหนื่อย ไปสำรวจถึงไหนกันพาน แถวนี้มีเสือสิงห์หรือเปล่า ผู้พันชาลีถาม ในขณะพรานหมอกส่ายหน้าก่อนจะบอกว่า แถวนี้ไม่มีรอยสัตว์ป่าเลยครับ แปลกมากๆ เขาระบายลมหายใจออกมา นึกหวั่นๆว่าป่าในบริเวณนี้อาจจะมีอะไรผิดปกติ รอยเท้าสัตว์ป่าถึงไม่ได้ปรากฏให้เห็น คืนนี้ระวังตัวกันด้วย อย่านั่งเฝ้าเวรเพลินล่ะ หันไปบอกพรานขุนและพรานผาสองผู้ติดตามของตน มีอะไรหรือเปล่าพาน กำนันมั่นถาม ด้วยเขาเป็นชาวบ้านที่คุกคีกับพื้นป่ามาพอสมควร จึงสอบถามอย่างสงสัย ก็รู้ๆกันอยู่ว่าพื้นป่าแถบนี้เป็นส่วนหนึ่งของดงพญาไฟ ย่อมมีสิ่งลึกลับซุกซ่อนตัวอยู่มากมาย คนรู้จักหลายคนเคยเดินผ่านเข้ามาต่างพบเจอกับอาถรรพ์แห่งป่าเป็นว่าเล่น การที่พรานหมอกบอกเช่นนั้น จึงรู้ว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นอย่างแน่ๆ อาจจะเกิดขึ้นจากผีป่าที่อาศัยอยู่ในป่า หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แอบซ่อนแฝงเร้นอยู่ในระยะใกล้นี้ ที่นี่ไม่มีรอยสัตว์ป่า พรานหมอกอารัมภบท ทั้งที่เป็นป่าใหญ่ รอยสัตว์สักตัวกลับไม่มี มันย่อมมีที่มาแน่ๆครับ ผมสังหรณ์ใจว่าอาจจะมีเจ้าถิ่นที่ไม่ใช่สัตว์ และคืนนี้หากมันรู้ถึงการมาของพวกเรา มันจะต้องมาเยือนแน่ๆ เฮ้อ ผู้พันชาลียิ้มที่มุมปาก เข้าป่ามาวันแรกก็เจอผีป่าผีภัยเลยหรือ ด้วยความที่เคยท่องป่าไปพร้อมกับพรานหมอกอยู่บ่อยครั้ง พบเจอกับเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติอยู่หลายหน ผู้พันร่างสูงจึงรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เพราะเชื่อมือของพรานหมอกที่มีฝีมือรอบด้าน ผีป่าผีไพรสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ต่างถูกกำลาบและซีโรราบลงแทบเท้าของพรานหมอกอยู่บ่อยครั้ง ผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรครับผู้พัน จึงอยากให้ทุกคนระวังตัวกันเอาไว้ กลุ่มควันจากกองไฟ ลอยโชยไปยังผืนป่าแห่งนั้น หมายใจขับไล่กระอายความหนาวให้พ้นจากชาวคณะ ผู้พันชาลีและชาวคณะอยู่พูดคุยกันจนกระทั่งดึก ก่อนจะแยกย้ายไปนอนพักผ่อนในส่วนของตน เหลือแต่เพียงพานขุนและพานผา ที่เฝ้าเวรยามในค่ำคืนนี้ ลมไพรยังคงทำหน้าที่ให้ความหนาวเย็น กลางป่าเช่นนี้ยิ่งรุนแรงกว่าปกติ แม้จะมีกองไฟสุมกองจนลุกโชน กลับไม่อาจคลายความหนาวเย็นไปได้ จนร้อยโทสมจิตต้องลุกขึ้นมานั่งผิงไฟ และชวนสองนายพรานพูดคุยฆ่าเวลา ทว่าเพียงไม่กี่นาทีที่ร้อยโทสมจิตลุกมานั่ง กลับมีความเคลื่อนไหวบางอย่างภายนอกอาณาเขตที่พัก มันมาอย่างแผ่วเบา ไร้ซุ้มเสียง จากแค่หนึ่งตัวแล้วจึงมีอีกหลายๆตัวมารวมกัน ดวงตาของมันโชนแสงไฟระยับ ในจังหวะหนึ่งที่นายทหารมองเลยออกไป ต้องไหวตัวเยือกขนลุกเกลียว นั่น นั่นอะไรนะ เขาชี้ไปยังบรรดาดวงตาหลายสิบคู่ ที่ปรากฏอยู่ระหว่างความมืดของแมกไม้ นอกอาณาเขตแสงไฟส่องถึง แล้วลุกขึ้นยืน โดยมีพรานขุนและพรานผาลุกตาม โอ้ สองพรานว่าพร้อมกันก่อนจะไหวตัวเมื่อเห็นว่าเจ้าสิ่งนั้นพากันเคลื่อนตัวเข้ามา ปีกสีใสที่ขยับไร้ซึ่งเสียงบางเบา มีเพียงกระแสลมเบาๆเท่านั้นที่พาตัวของพวกมันเข้ามา ลักษณะของมันคล้ายกับยุงทุกประการเพียงแต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่าหลายร้อยเท่า เป็นยุงยักษ์ที่ตัวขนาดแม่ไก่ ปากอันแหลมยาวมีขนปุกปุย พวกมันต่างดาหน้าเข้ามาในบริเวณนั้นอย่างกระหายในเลือด ระวังตัวกันด้วย พรานผาบอกเพื่อนและนายจ้าง ฉันจะไปปลุกพี่หมอกกับคนอื่นๆเอง พรานผาวิ่งไปทางที่พักของคนในคณะที่เหลือ แล้วแจ้งข่าวถึงการมาของเจ้าสัตว์ประหลาดเหล่านั้น เมื่อพวกมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จึงเห็นถึงขนาดที่ใหญ่โตและประกายตาที่โชนแสงไฟ ส่งสัญญาณความดุร้ายอย่างเห็นได้ชัด ตัวแรกเมื่อเห็นมนุษย์ยืนอยู่จึงพุ่งหวือเข้ามาอย่างรวดเร็ว โอ๊ย ร้อยโทสมจิตร้องอย่างตกใจ เขาเบี่ยงตัวหลบยุงยักษ์ไปได้เพียงเส้นยาแดงผ่าแปด กระไอปีกและขนจากตัวของมันทำให้รู้สึกคันที่ใบหน้า ระวังตัวด้วยนะครับผู้หมวด อย่าให้มันเข้าถึงตัวของเราเด็ดขาด พรานขุนเตือน ก่อนจะหันไปฟันเจ้าตัวที่บินเข้ามาใกล้ด้วยมีดยาว จนร่างของมันขาดเป็นสองท่อน ตัวแรกเมื่อผ่านเข้ามาแล้ว ตัวอื่นๆก็โถมเข้ามาอีก ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีเยอะกันเหลือเกิน ต่างดาหน้าเข้ามาชนิดที่ไม่กลัวตายแม้สักน้อย ร้อยโทสมจิตคว้าได้ท่อนฟืน จึงฟาดตัวที่บินเข้ามาใกล้ จนไฟลุกไหม้ปีกของมัน แล้วลงไปดิ้นกระเดวกระเดวกับพื้น ระวังตัวกันด้วย พรานหมอกรีบเข้ามาช่วย พลางตักเตือนชาวคณะให้ระวังต่อเหตุการณ์โกลาหลที่เกิดขึ้น ยามราตรีแสงจันทร์ที่ส่องอยู่กลางท้องฟ้า ในขณะพื้นดินมีกองไฟจากชาวคณะตามหาสมบัติโบราณ ยังคงลุกโชนให้ความสว่าง พวกเขายังต่อสู้อยู่กับบรรดายุงป่าที่ตัวใหญ่พอๆกับแม่ไก่ ซึ่งพากันบินโฉบเข้ามาอย่างกระหายในเลือดเนื้อ แม้ว่าจะหวาดกลัวต่อขนาดความผิดปกติของบรรดาผู้มาเยือนยามราตรี แต่คณะของผู้พันชาลีก็ยังใช้อาวุธฟาดฟันเจ้ายุงประหลาดเหล่านั้นอย่างไม่ยอมแพ้ กระทั่งพวกมันเริ่มเบาบางลงและทิ้งซากกองอยู่กับพื้นเป็นร้อยๆตัว เวลาผ่านไปค่อนชั่วโมงทุกอย่างจึงสงบลง ยุงตัวสุดท้ายถูกพรานหมอกพันฉับจนขาดเป็นสองท่อน แล้วทิ้งกายลงกับพื้นอย่างไร้หนทางต่อสู้ได้อีกต่อไป เมื่อเห็นว่าบรรพบุรุษยุงถูกสังหารตายจนหมดแล้วผู้พันชาลีจึงทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจ มองบรรดาซากยุงที่กองพะเนินอยู่ตรงหน้า ยิ่งกว่าป่าอเมซอนอีกนะมียุงยักษ์ด้วยวะ แกเขี่ยยุงตัวหนึ่งใส่กองไฟ ขณะคนอื่นๆทำตามเพราะคงไม่มีอะไรดีไปกว่าทำลายพวกมันด้วยพระเพลิงที่กองอยู่ตรงหน้า เมื่อซากของยุงยักษ์ถูกไฟเผาก็แตกเปี้ยเปี้ยเป็นสะเก็ดไฟ กลิ่นไหม้เหม็นคุ้งไปทั่วบริเวณนั้น พรานขุนและพรานผา รวมถึงร้อยโทสมจิตและร้อยโทศิลป์ต่างช่วยกันกำจัดซากยุงเขี่ยไปกองไว้อีกด้านแล้วจุดไฟเผาจนสิ้นซาก เมื่อกำจัดซากยุงจนเรียบร้อยแล้วจึงได้กลับมานั่งรวมกลุ่มกันอีกครั้ง ยุงบ้าอะไรตัวใหญ่อย่างกับแม่ไก่ นี่ถ้าถูกมันกัดตัวหนึ่งนะเลือดคงได้หมดตัวภายในสามนาทีแน่ๆร้อยโทศิลป์ว่าพลางทำท่าสยดสยองเจ้าพวกนี้คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีรอยเท้าสัตว์ในป่าแถบนี้ครับ พรานหมอกตั้งข้อสงสัย จะมีพวกมันมาอีกไหม ผู้พันชาลีเอ่ยบ้าง แกยังแสดงสีหน้าหวาดหวั่นไม่หาย คงไม่ละครับ นายพรานบอก เขามองสำรวจไปโดยรอบแล้วระบายลมหายใจออกมา คงหมดป่าไปแล้วล่ะครับแต่ถ้ายังก็คงจะแค่ตัวสองตัว ที่คนแต่ก่อนบอกว่าคนที่เข้าดงพญาไฟเป็นไข้มาเลเรียคงไม่ใช่เพราะยุงก้นป่องอย่างเดียวละมั้ง คงจะตายด้วยโคตรยุงพวกนี้ด้วย ทั้งหมดอยู่สนทนากันอีกสักครู่หัวหน้าคณะจึงขอตัวไปนอนต่อเพราะเห็นว่าอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงเช้า คนอื่นๆจึงแยกย้าย บัดนี้จึงเหลือแต่เพียงพรานหมอกพรานขุนและพรานผาสามคนเท่านั้น ระวังตัวกันด้วยมีอะไรให้เรียกฉันทันที พี่ใหญ่บอกน้องๆที่ยังทำสีหน้าหวาดหวั่นต่อการพบเจอกับเจ้ายุงยักษ์ที่บุกชาวคณะกลางดึกคืนนี้ สองพรานรุ่นน้องต่างพยักหน้ารับคำอย่างแข็งขัน ทั้งสองอยู่คุยกันอีกสักพัก พรานผาจึงขอตัวเอนหลังพิงต้นไม้พักผ่อน บอกกล่าวกับคู่หูว่าจะสลับกันพักในทุกๆหนึ่งชั่วโมงจนถึงเช้า กระทั่งเสียงไก่ป่าขันมาจากเทือกเขาสูงไกลๆ แมลงไพรขับขานบทเพลง มวลไอเย็นของต้นฤดูหนาวโอบล้อมกอดผืนป่าเอาไว้ พรานหมอกลุกจากที่นอน เก็บข้าวของเรียบร้อย จึงออกไปตะเวนดูความปลอดภัยแถวนั้นอีกครั้ง ไกลออกมาไม่เท่าไหร่ มีแอ่งน้ำขนาดสามเมตร ในน้ำดำสนิท เขาเดินมาหยุดมองด้วยความฉงน เห็นไข่สีขาวขนาดใหญ่ของยุง ลอยอยู่ก้นบ่อ สีของมันตัดกับสีของน้ำ จึงพอจะเดาได้ว่า ที่แห่งนี้คงจะเป็นแหล่งกำเนิดของเจ้ายุงยักษ์เหล่านั้น เมื่อเห็นจุดกำเนิดของเจ้ายุงยักษ์แล้ว เขาจึงไม่คิดอยากจะทำอะไรอีก ได้แต่เดินทางกลับมา รายงานเหตุการณ์ต่อชาวคณะ แล้วเร่งให้จัดการกับอาหารเช้าและเดินทางกันต่อ ผมเชื่อว่าอีกไม่ไกลคงจะถึงโค้งมรณะ สังหรณ์ใจว่าพวกเราอาจจะเสียเวลากับตรงจุดนั้นพอสมควร ทำไมหรือพาน ผู้หมวดศิลป์ถามอย่างสงสัย เพราะแค่วันแรกที่เข้าป่ากันมา ต่างพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะได้เจอ อย่างเหตุการณ์ยุงยักษ์ในค่ำคืนที่ผ่านมานี้ แล้วต่อไปในอนาคต พวกเขาจะพบอะไรที่มันผิดแปลกพิสดารอีก แล้วที่พรานหมอกบอกว่า สังหรณ์ใจว่าจะเสียเวลากับสถานที่ ซึ่งในลายแทงบอกว่าเป็นโค้งมรณะล่ะ มันคืออะไร พอตะวันเลื่อนพ้นแนวทิวเขา ให้ความร้อนขับไล่มวลไอเย็น ชาวคณะจึงพร้อมที่จะเดินทางกันอีกครั้ง แพของพวกเขาลอยปริ่มอยู่เหนือลำน้ำ พร้อมที่จะพาผู้แสวงหาสมบัติและท่องเที่ยวไปในไพรอันพิสดาร ได้พบเจอกับสิ่งอันผิดปกติอีกต่อไปในอนาคต สายน้ำไหลเอื่อยเชื่องช้า ด้วยเพราะเป็นช่วงปลายฤดูฝน น้ำจึงเยอะกว่าปกติเกือบเท่าตัว ร่องรอยลำน้ำที่หลากไปก่อนหน้า ทำให้ตามพงหญ้าข้างทางราบเตียน และมีคราบของดินโคลน ตลอดเส้นทางของน้ำที่ล้นตลิ่งไหลขึ้นสองฝั่ง ผาสีแดงตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกล ความใหญ่โตของมันบดบังแสงอาทิตย์ที่ลอยขึ้นสูง ป่าทั้งป่าเงียบกับราวไร้สิ่งมีชีวิต พรานหมอกเดินไปยืนตรงหน้าหัวแพที่ท่อทวนสายน้ำขึ้นไปตามเส้นทาง เขาจับสังเกตว่าสองข้างทางมีความเคลื่อนไหวแปลกๆ รีบท่อให้พ้นจากหน้าผานี่เถอะ ฉันรู้สึกว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ริมตลิ่งฝั่งซ้าย เมื่อได้ฟังดังนั้น พรานผาและพรานขุนจึงเร่งฝีพาย ในขณะนายจ้างคนอื่นๆต่างไหวตัว แล้วมองไปโดยรอบอย่างสงสัย แต่กระนั้นความเคลื่อนไหวที่อาจจะแค่นิดเดียวของพรานหมอก กลับไม่อาจปรากฏให้พวกเขาได้เห็น ผาแดงก่อนถึงโค้งมรณะ เป็นที่อาศัยของผีเงือกผีงู เวลานี้พวกเขาผ่านมาในช่วงเวลาตอนกลางวัน คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่า ความเคลื่อนไหวบางอย่างตามที่พรานหมอกบอก หากเร่งฝีพายไปให้พ้นโดยเร็ว คงจะไม่พบเจอกับพวกมัน สายลมพัดวูบเข้ามาขณะหนึ่ง พร้อมกับกลิ่นฉุนแปลกๆ นั่นจึงยิ่งทำให้ชาวคณะไหวตัวกันอีกครั้ง ก่อนจะเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างลอยมากับลำน้ำ ลักษณะเหมือนขอนไม้ธรรมดา แต่ความธรรมดาของมันคือความใหญ่โตยาวหลายเมตร จระเข้ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน ไอ้เข้หรือไอ้โขงก็สุดรู้ และมันคงจะเป็นจระเข้น้ำจืดที่อาศัยอยู่กลางลำน้ำแห่งนี้ ซึ่งภายใต้ผาสีแดงก่อนถึงโค้งมรณะ คงจะเป็นวังน้ำให้พวกมันอาศัยกันมาชั่วนาตาปี เพราะในลายแทงฉบับเก่าโบราณ ยังระบุว่าในช่วงเวลาหลายร้อยปีก่อน มีผีเงือกอยู่ตรงคุ้งน้ำแห่งนี้ คนโบราณคงนิยามไอ้เข้ตัวนี้ว่าผีเงือกผีงู เพราะลักษณะของมันที่ดุร้าย และมากับน้ำ ว่องไวไร้ตัวตนอย่างกับภูตผีนั่นเอง ระวังตัวกันด้วย เจ้าชาละวันตัวนั้นยังคงลอยละล่องมาตามลำน้ำ มุ่งตรงมายังแพลำน้อยที่ลอยผ่านเข้ามาในอาณาเขตของมัน พรานหมอกขยับไปในทิศทางที่มันมา คอยจับจ้องความเคลื่อนไหวที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วเวลานั้นก่อนที่จะถึงแพที่พวกเขาท่อผ่านมา เจ้ายักษ์ก็ม้วนตัวราวกับนักยิมนาสติกโผล่พ้นผิวน้ำ โชว์ความใหญ่โตข่มขวัญชาวคณะจนเกิดเป็นคลื่นขนาดย่อม ทำให้แพโคลงเคลงไปมา วงน้ำแตกเป็นริ้วคลื่น รีบเร็ว ขุน ผา พรานหมอกประทับปืน แล้วเล็งไปยังเจ้าเข้ รู้ว่ากระสุนธรรมดาคงไม่ระคายผิวของมัน แต่อย่างน้อยก็อาจจะหยุดมันได้ไปชั่วขณะ เสียงปืนก้องสะท้านไปทั้งราวไพร พร้อมกับกระสุนพุ่งเข้าเจาะร่างกายอันใหญ่โต แต่ด้วยผิวหนังอันหยาบกร้านแข็งกระด้างไร้ความรู้สึกไม่อาจทำให้ลูกตะกัวผ่านผิวหนังของมันได้ เพียงแต่ทำให้มันหยุดหมุนไปแบบงงๆชั่วขณะเท่านั้น รีบไปเร็ว พรานหมอกเร่ง พร้อมกับคนที่เหลือแทบจะใช้มือช่วยพายแพ แต่เป็นได้เพียงช่วยวักน้ำเท่านั้น ในขณะที่แพลอยไปอย่างไม่ได้ดั่งใจนั้น เจ้าชาละวันก็อ้าปากอันใหญ่โต เตรียมจะงับแพเข้าไปในอีกจังหวะหนึ่ง บ้าที่สุด มันงาบท้ายแพเข้าให้ ด้วยความแรงของมันทำให้แพสะเทือน แต่ด้วยความแรงอีกเช่นกัน กลับเป็นแรงส่งให้แพลอยไปข้างหน้าได้อีกนิด เร็วเลย พรานหมอกเร่ง เขาคว้าได้ท่อนไม้ท่อนหนึ่งเตรียมเอาไว้ และพอเจ้าชาละวันอ้าปากอีกครั้งเตรียมจะงับ จึงใช้จังหวะนั้นส่งท่อนไม้ให้มันกินเสียกลวมไต พอได้งาบท่อนไม้ มันก็สะบัดร่างกายอันใหญ่โต ม้วนสองสามตลบ ก่อนจะจมหายลงใต้น้ำไปในทันที รีบไปเร็ว ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเมื่อไร แพที่บรรทุกผู้โดยสารยังคงลอยทวนลำน้ำต่อไปอีกสักครู่ ก่อนจะไหวยวบ เมื่อเจ้ายักษ์ยกร่างขึ้นกลางลำแพ ทำให้แพไม้เอียงกระเทเร่ ข้าวของที่วางมาหลายชิ้นตกน้ำ คนบนเรือจึงใช้ความเร็วดึงกลับขึ้นมาได้จนสำเร็จ พรานหมอกจ่อปืนลงใต้ลำแพ ตำแหน่งส่วนหัวของเจ้ายักษ์ จนทำให้มันจมร่างของตัวเองลงใต้น้ำอีกครั้ง วิกฤตอันน่าตื่นเต้นยังไม่จบลงแค่นั้น เมื่อมันลอยไปโผล่ดักหน้า แล้วอ้าปากรองับ ผู้พันชาลีเห็นดังนั้น จึงส่งลูกตะกัวเข้าปากมันอย่างสมใจ เจ้าเข้ผู้อดอยากปากแห้ง พอกระสุนเจาะส่วนที่อ่อนที่สุดเช่นปาก มันจึงจมลงสู่ใต้ผิวน้ำอีกครั้ง คราวนี้นานกว่าปกติ บริเวณโดยรอบสงบนิ่งไปชั่วขณะ คนอื่นๆมีเวลาหายใจหายคอบ้างเล็กน้อย แต่พรานผาและพรานขุนยังไม่ยอมรามือที่จะท่อแพไปข้างหน้า เพราะคิดว่ายามนั้นยังไม่ปลอดภัยไปจากจระเข้ยักษ์ ขนาดลำตัวเกือบ หกเจ็ด เมตร ชนิดที่ว่าหากมันงับคนเข้าไปในปาก คงมีอันร่างขาดเป็นสองท่อนอย่างทันที มันไปแล้ว ร้อยโทสมจิตว่าพลางหายใจหายคอรุนแรง ผมยังไม่ไว้วางใจ พรานหมอกบอก เขาหันไปส่งสัญญาณให้สองพรานมือซ้ายขวารีบท่อแพไปอีก เก็บสัมภาระไว้กับตัวนะครับ หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่เสียเวลากันอีก จำเอาไว้ว่าถ้าตกน้ำหรือแพตก ให้รีบว่ายน้ำขึ้นฝั่งอย่างทันที ทุกคนรับฟังตามที่พรานหมอกบอก แต่ละคนต่างเตรียมความพร้อม คว้าสัมภาระผูกไว้กับตัว ซึ่งส่วนมากเป็นกระเป๋าเป้ที่สามารถสะพายบนหลังได้อย่างสบาย กับปืนและอาวุธที่สามารถคล้องสวมและแขวนไว้กับตัวได้ แพลำน้อยยังคงลอยทวนน้ำขึ้นเหนือไปอีกสักระยะ โดยความผ่อนคลายที่ยังไม่มีจระเข้ยักษ์โผล่ออกมา จนกระทั่งผ่านผาแดง ซึ่งเป็นหน้าผาหินสีแดงออกส้ม เงาของมันสูงเงื้อมบดบังพระอาทิตย์ ก่อนถึงโค้งมรณะที่หักศอกเส้นทางน้ำ ผ่านไปทางหน้าผาหินฝั่งซ้ายมือ พวกเขาต้องตกตะลึง เมื่อเห็นว่ายามนี้หน้าผาสูงใหญ่ คล้ายโน้มตัวลงมาสู่กลางลำน้ำทีละน้อย นั่นพราน มันเกิดอะไรขึ้น ผู้พันชาลีชี้ไปยังหน้าผาสูงใหญ่ เมื่อพบว่าปลายยอดของภูผาหินสีแดงอมส้ม คล้ายจะค่อยๆโน้มตัวลงมาอย่างช้าๆ ในขณะคนอื่นๆ ต่างตื่นตัวตกตะลึงไปกับเหตุการณ์อันไม่คาดฝัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องผจญป่าอาถรรพ์ดงพญาไฟตอนที่หนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องนารีเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ